ชอบเก่งแม่ละครับ นะคะ แม่ นะคะ
เป็นเด็กเป็นเด็กไม่ต้องพา
นะคะแม่นะคะแม่นะคะแม่
เอามันอยู่ในกระเป๋า น้องเกดนั่งดีๆมันจะตก
โอ้ยให้น้ำมันฉลามนี่นาแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามน่ะชอบงับคุณส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อน
โอ้โห โอ้โห
ไก่ไก่จ๋าดูนี่
เอาไปให้ดูใกล้ๆสิ ไก่มันกลัวน้องเกดนะ
ไก่ไก่ไก่ ไก่ไก่ไก่ อ้าวไม่มี
นี่ไม่มีหรอ มีกี่ตัว
สามตัว
มีสองตัว
ไกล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  หาหามันออกไม่ได้
ฮะ มันเป็นอะไรนะ
อ่ะนี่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 ไก่
เอาไก่ให้ให้ดูรูปรูปตัวเองเหรอ
นี่ นี่นี่นี่
คนหลายเลย
เห็นถอยเห็นเห็นหมดเลยเออค่ะ
อืม ถ่ายได้แล้วเนี่ย เออ ถ่ายคลิปโอเคอะ
เออเออพอดีพอดี
อาสาธุก่อน
เอาไปสาธุสาธุ
ขอให้นก
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ขอให้เราปล่อยนกแล้วขอให้เราสุขภาพแข็งแรง
เจ๊พนมมือ
อาสาธุน้องเกดสาธุพนมมือด้วย
พนมมือด้วย
พนมมือพนมมือพนมมือ
มาแม่ย่าปล่อยด้วยไหมคะอ่ะ
จ้าเอาเลยเอาเลย
อ่ะน้องเกดหันหน้ามาทางนี้
เอาน้องเกดปล่อย
เอออ่ะน้องเกด
ไม่ไม่ไม่ไปกว่า
นี่นี่นี่เอาดึงอันนี้ขึ้น
ดึงดึง
ดึงอันนี้ขึ้น
ดึงดึงเออดึง
หนึ่งสอง
ดึงให้มันออกมา
นี่เดี๋ยวมันก็จะไป
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วนั่นน่ะเห็นนะ
เห็นไหม
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่เห็นเลย
เห็นไหม
ไปไปไป ส้มซัวไปแล้ว ไหมเออ เออ
เอานี่ที่ตั้งไปครับ
เออ
ไป
ไหมถึงไหมถึงไหม
โอเค โอเคถึงแล้วถึงแล้วโอเค
เยอะๆรวยร่ำรวยสาธุ
ไป
เอามาไหว้พระ
ไปไปนั่งไปนั่ง ใส่ปัญหาคิวขึ้นอย่างเข้ามาจอด
อันนี้บ้าน
ไปกราบเกียรตินั่งลงกราบ นั่งลงกราบดู
คุณอ่ะเอ้ยเก่งจังเลยน่ะเก่ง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  เออเก่งจังเลย เออพ่อเราละลูก เมียเมียเนี่ย เย็ดดูดูตัวอะไรตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
มาขี้หมาเลยลูกอย่าไปไกล
ระวังเหยียบขี้เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไป
พอแล้ว
ด้วยเลย เออสนั่นแหละโอเคนะ
ไม่เอาเดียวพอ
เอา
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายรูปให้น้องเกดก่อนนะคะ
เออ เออโอ้ยสวยจังเลยมงกุฎเจ้าหญิงพระอาทิตย์
โอ้ ไหนหันมาแม่โอ้โห ยิ้มหวานด้วยนะ ต้องยิ้มหวานด้วยค่ะ เอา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 หลุดแล้ว ไหนแบ่งให้คุณปู่กินด้วย เอาใส่มือคุณปู่ด้วยค่ะ คุณปู่กินไหมคะ
ไป เดี๋ยวกินข้าวไป
เอาให้คุณปู่ก่อน ให้คุณปู่กิน <laughs> ให้คุณปู่ ถามคุณปู่สิกินไหม
วิ่งอะไร
ไป
อยากได้กล่อง อ่าไปเอาของขวัญ เออ จะแก่ด้วย
หันหน้ามาแม่จะถ่ายรูปให้
แม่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 อยากขึ้นเจ็บอ่ะ
ขึ้นกันเนาะ
ไข่ไก่ตัวเสา อ่ามานี่
จ้า เกดทำอะไรคะ น้องเกดทำอะไรคะ โอ้โห
อย่า ป้าให้ทำ
ทำอะไรคะ
ทำนี้นี่ถ้า ทำมือ
มวนไหล มวนไหลมวนไหล
พัด พัด ดูตัวเอง ดูตัวเอง